อ่ะโอเค
เลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ อ่ะโอเคโอเค อ่ะลูกลูกอยากได้กล่องไหน อ่ะลูกเลือกก่อนลูกจะได้กล่องไหน
เอานี้
เอานี้โอเค เป่ายิงฉุบโอเคไหม
ยิงฉุบ
อืมฉุบ
เออ
เอากล่องนี้
อีกแล้ว
อ่ะ
เกิดแกก่อน
โอเคลิโกแกะก่อนต้องใช้คัตเตอร์ไหมมันจะได้ไม่เป็นแบบรอยฉีกไหม
ไม่ไม่เป็นไรก็แกะอย่างนี้เลยมันมันนานอยู่
เออเออแล้วให้ลิโกแกะให้
แกะได้ไหม
ใช่
เนี่ย
นี่ก็แกะ
อันนี้ของลิโกโอเคแกะเลยค่ะ
แกะเลย
แกะเลยค่ะ
เดี๋ยวได้ไหม
แกะได้ไหนกดได้เท่านี้ ไปตามใคร
ไม่เอาตุ๊กตาใช่ไหม
ต่อ
Kimmon
จะเอาการ์ดใช่ไหม
ไปตามกี่ ต่อไปตามกี่
โอเค
เอาพี่อิงมา
อันนี้ของลูก
ห้ามบอก
ของกันมาหนูเห็นแล้ว
เฮ้ย
ไหนที่เขียนปะ
ซูเปอร์เซยาโนไม่ใช่
นิกกี้ขอดูการ์ด
แกะได้ไหม
อืม ไหน
ตัวพี่อิงอยากได้
อ๋อ
ไหน
มีไม่ใช่ secret นะ
ได้
หนึ่งสามว้าว